ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการใส่นะครับ ผมเป็นหัว ข้อต่อดูดฝุ่นนะครับ ใส่ตรงนี้นะนะครับสำหรับเครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับ รุ่น ดี เอส เอส หกหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะครับผมพี่ๆท่านไหนที่ซื้อรุ่นนี้มานะ มันจะไม่มีหัว ตัวที่เอาไว้ดูดฝุ่นตรงนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ผมสั่งมาแล้วนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะนะครับ สั่งมาจากบริษัทเกรียงไกรวัฒนากรุ๊ปนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel โฟร์ Story สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันดูว่าข้างในเนี่ยอุปกรณ์ที่เขาให้มาในชุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งลงไปที่เลื่อยวงเดือนของผมตัวนี้นะครับ เพื่อเพราะว่าตอนนี้เราใช้งานเนี่ยแล้วฝุ่นมันเยอะครับนะครับ มันไม่สามารถดูดได้เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีตัวต่อนะครับ ก็ผมก็เลยซื้อข้อต่อเนี้ยมาแล้วเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมโอเคละก็ เดี๋ยวเราแกะกันเลยครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นบินนะเนี่ยครับ อะไหล่เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เนี่ยครับอะไหล่เครื่องดูดฝุ่นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับอันนี้ก็แกะมาแล้วนะครับ ภายในถุงก็จะมีอะไหล่เป็นตัวแบบนี้นะนะครับ นะครับอะไหล่ part number ก็จะเป็นเบอร์นะครับ เอ็ม พี นะครับหนึ่งเก้าเก้าสี่หก ศูนย์ขีดสองนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับ เอ็ม พี หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าสี่หกศูนย์ขีดสองตัวนี้นะครับผมนะครับเป็น part number นี้นะใครจะไปซื้อมาใส่ก็ต้องใช้ part นี้นะครับของแท้เท่านั้นนะครับนะครับภายในชุดก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูนะครับ เนี่ยภายในถุงก็จะเป็น ข้อต่อดูดฝุ่นแบบนี้นะนะครับแล้วก็จะมีน็อตให้หนึ่งตัวเนี่ยครับสีดำๆนี่เนาะ วิธีการใส่ก็ง่ายมากนะครับ ก็เราก็เอาตัว เดือยตรงนี้ครับมันจะมีเดือยอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับเอาเดือยตรงนี้ไปคล้องกับ ช่อง ช่องที่ลมออกของ เลื่อยวงเดือนของเรานะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปแบบนี้ มันจะอยู่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราไขน็อตนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอมันเกี่ยวแล้วค่อยใส่น็อตนะครับ มันก็จะล็อกพอดีนะครับ นี่ครับ ก็ไขน็อตไปเลยนะครับ พอดีผมมีเนี่ยไขน็อตเข้าไปแค่นี้ ไขแบบตึงมือนะ ไม่ต้องไปไขแน่นมากนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ เพราะเขามีแหวนกันคายมาให้แล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย อันนี้ก็คือลักษณะที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ถ้าตรงรุ่นมันก็จะสวยแบบนี้แล้วก็ช่องว่างนะครับช่องว่างระหว่างตัว ข้อต่อดูดกับตัวใบเนี่ยตัวโครงใบเนี่ยมันจะไม่มีช่องเลยนะครับพูดง่ายคือเวลาที่เครื่องดูดฝุ่นทำงานมันจะดูดได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เนาะนี่แบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยง่ายมากนะครับ ครับก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ใช้เลื่อยวงเดือนรุ่น ดี เอส เอส หกหนึ่งหนึ่ง อยู่นะแบบของผมเนี่ยที่เป็นตัวใส่แบตเนี่ยก็อยากได้ตัวดูดฝุ่นข้อต่อดูดฝุ่นก็ซื้อมาใส่ได้ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใส่ ข้อต่อนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วติดตั้งง่ายมากเลยน็อตตัวเดียวเองครับนะครับแล้วก็ยังไงผม ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ